ใส่ไหม ใส่ไหมคะ ตรงนี้ได้หัวใจอ่ะได้หัวใจเยอะเลย เย็นไหมคะ โอเค กินน้ำแข็งเยอะมากเลยนะ You want oat too? เอา เอาไหมคะ กว่าจะได้กินแต่ละแก้ว น้ำแข็งหมดก่อน
My own.
นี่ไงคะ อันนี้ไงอีกอันหนึ่งนะคะ ฉุนเฉียวนะวันนี้ฉุนเฉียวนะขอบคุณค่ะยัง สวยๆขอบคุณค่ะสวยๆโอเค เฮ้ยนี่ไงของไอร่าใส่น้ำแข็งไหม เฮ้ย ของไอร่าเลยอ่ะ นี่อันนี้ของไอร่าอยู่นี่
No.
นี่โอ๊ตของไอร่า นี่ ยูวันอุ๊ยไข่เสร็จแล้ว ในที่สุด ยางมะตูมที่รอคอยของเรานะคะ เรามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าจะตูมไม่ตูม ตูมไม่ตูมค่ะตูมไม่ตูม มาแล้ว แม่ต้องช็อกไหมเนี่ยต้องช็อกน้ำแข็งก่อนไหม อืม โอเค เครื่องต้มไข่ของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไข่เขายังมะตูมไหม แล้วก็ถ้าหุงข้าวร้อนๆเนาะแล้วกินกับน้ำพริกเผาอะ มาเลยวันนี้เดี๋ยวจะหุงข้าวแล้วกินกับน้ำพริกเผาจะทำเป็นแบบผัด ผัดหอมกับน้ำพริกเผากินกับไข่ยางมะตูม ผัดหอมน้ำพริกเผาใส่ เนื้อ plant-based นี่จริงๆเรามีเนื้อ plant-based ด้วยนะถ้าใครอยากเห็นเราทำอ่ะเราสามารถทำได้แต่เราแค่ต้องหาตะกร้าปักเฉยๆยาน้ำแข็งให้น้องทานบ้างไหมคะ <laughs> น้องทานเป็นทานเป็น เป็นบางครั้งค่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะชอบดื่ม ดื่มน้ำดื่มนมอะไรเงี้ยเป็นคนดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำผลไม้เยอะ น้ำแข็งก็ต้องมีบ้างแต่ว่าบางบางศาสตร์เขาก็บอกว่าดีนะคะลองไปดูศาสตร์ของอาอาจารย์ มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นโรครักษาต่อมน้ำเหลืองอะค่ะเขาก็แนะนำว่าให้กินน้ำแข็งดีกินน้ำเย็นดีเพราะว่าจะลดการอักเสบลดอาการร้อนในเด็กอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีบางศาสตร์อยู่เหมือนกันนะคะก็ยังไม่มีวิจัยที่มันแน่ชัดจริงๆว่าดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราก็ดูที่สุขภาพด้วยกันถ้าเด็กไม่
Mom ค่ะ Mama, help me.
เคยป่วยก็โอเคแอร่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
Then the bush.
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
Then the bush there.
แต่แต่จะมาตรงนี้ อ๋อหนูจะทำขา
Hmm?
โอเค
วันที่ทำไทยค่ะ
จะทำไข่ค่ะโอเคหนึ่งสองสามโอเคไหม ใกล้ขึ้นไหมคะ
เอ้าชมพู
ช้า
มูอยู่ไหน
อะไรนะคะ
No, one small one.
เอาเอาช้อนสั้น
ฉันฉันอ่ะ
ช้อนสั้นอยู่นี่ค่ะพูดสิช้อนสั้น
ฉันฉัน
ขอบคุณค่ะ
ตึงมาปี
เอาอันยาวแล้วเหรอเปลี่ยนใจเหรอ
หื
เอาอันนี้ด้วยไหมคะ แมงกี้ไหม
ไม่ได้ทำ
ขอบคุณค่ากัน
ค่ะ
ขอบคุณค่าสวยค่ะโอเคค่ะ ฝึกไว้ฝึกไว้เรื่องนี้สำคัญ เอ้ยมัมมี่ยังไม่ได้โชว์ความมะตูมให้ทุกคนดูเลยลูก ไม่เป็นไรหนูกินก่อนหนูกินก่อนก็ได้ เดี๋ยวไม่โชว์อันนี้ก็ได้ความมะตูม ตูมไม่ตูมตูมไม่ตูม ตูมไม่ตูม แต่จริงๆเมื่อกี้คือเวลาจะทำไข่อย่างมะตูมอะ กับเครื่องตัวนี้นะคะต้องใส่น้ำแบบน้อยเลยมันถึงจะตูมเมื่อกี้แอร่าใส่ซะเต็มเลยมันไม่น่าตูมแล้วแหละแล้วก็คือ แอร่าเละละตอนนี้ สรุปสุกค่ะทุกคน
No.
ไม่ตูมอ่ะเดี๋ยวสั่งไข่มาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ดีกว่าต้องใส่ไม่ตูมอยู่ข้างในตูม มันต้องหั่นอย่างนี้ ให้ทุกคนดู
Yeah.
เอ้ย ว้าวนะ มันจะแดงฉ่ำๆข้างในนิดนึงทุกคน แต่มันจะมันก็กึ่งสุกกึ่งกึ่งดิบนะเอากึ่งสุกกึ่งตูมอย่างนี้ดีกว่าเป็น medium เป็น medium rare เป็น medium rare ไปทางอุ๊ยมันไม่มีนก มันนกหายไปแล้วไอ้นั่นมองไม่ทัน ไม่กระจานก่อน เธอข้าวสวยต้องเข้าแล้วไหม ข้าวสวยต้องมาแล้วนะ นี่มันตูมอยู่ทุกคน แต่ถ้าใส่น้ำน้อยใส่แค่จำนวนกล่องเนี่ยที่เขาให้มา แล้วก็ เปิด แอล หนึ่ง ก็คือตูมเมื่อวานลองทำละ แต่วันนี้แอลล่าใส่น้ำเยอะไปหน่อย ก็เลยไม่ตูมจ้ะ เป็นตามแทน โอ้ยหกละคะไม่เป็นไรค่ะหกก็กัดกินใหม่นะเราหิวใช่ไหมห้องนี้ หอมกัดเลย ร้อนเหรอคะต่อต่อต่อ ถ้าเราไม่กินอ่ะของหนูไงมันไม่หนูไม่มีแล้วของหนูเนี่ย โอเคมันไม่ได้กินของนี้ นี่ใส่ในนี้ นี่ครับอันนี้ของนี้ เจาะเข้าไปหน่อย ไข่ต้มยางมะตูม อืม ฉ่ำ อุ้ย ชอบตอนเปิดเพลงมิม่าค่ะเปิดเพลงมิม่าคืออะไรคะ เพลงมิเหรอ
No, no, pink toffee top
เพลงอะไรนะคะ
Toffee top.
Toffee Club เพลงอะไร Toffee Club
Toffee.
ร้องยังไงคะ
Toffee top.
How you sing? Can you sing? I don't know what the song. Can you sing? ร้องได้ไหมคะ เพลงอะไรนะ เปิดเพลงเหรอคะ ไม่เคยได้ยินนะเพลง Toffee Club
Toffee nine.
วันนี้น้องชงกาแฟไปแล้ว แบบ แบบจำนวนไม่ จำนวนน้อยอ่ะเดี๋ยว อ๋อมี Mission Impossible เหรอเดี๋ยว
Mommy, toffee, one big marshmallow, one little thing, and a toffee, and her she get her toffee too.
มันยังไงคะ แล้วมันยังไงคะ ค้างคาวกินกล้วยหน่อยเป็นธีมซอง ต้องรอให้ครบทั้งครอบครัวค่ะค้างคาวกินกล้วยถึงจะกินกล้วยถึงจะเข้า นี่ไข่ต้ม
นี่ไข่ต้ม
หนูไม่มีไข่ต้มหนูอย่างนี้อันนี้ของหมอมีนี่ค่ะไข่ต้มยางมะตูม
นี่ไข่ต้มต้ม
อืม เค็มเกินไปแล้วลูกเอ้ย เขาเหยาะหกหมดเลยค่ะไม่ได้เหยาะข้างในนะเหยาะแบบ ยังขาวอยู่ยังขาวอยู่ แต่แม่ติดเค็ม แต่ ทำไรคะ มิกกี้หิวใช่ไหม แต่วันนี้อยากกินอะไรคะเดี๋ยวมีทำอาหารให้ มีเนื้อ plant-based นะเตรียมทำให้ล่า happy ไหมคะ
I want to go.
จะไปดาวแล้วเหรอกินให้หมดก่อนไหม เดี๋ยวป๊าป๊ามานะป๊าป๊ามา ป๊าป๊ามาปั๊มปั๊มนะ อ๋อ เติมช้อนเลยเหรอ จับไข่ใส่ซอสแล้วก็จับผมแม่
Yeah.
เฮ้ยเขาบอกเฮ้ยมันมีมีผีเสื้อมาเฮ้ย แอลต้องสั่นๆอย่างนี้ถึงจะมีผีเสื้อมา ทีนี้ โอ้ยไม่มาไม่มีแล้วอ่ะ เอาใหม่ไหม เดี๋ยวรอ อ้าวอืมอุ้ยนกนกนกมันไม่มา มันมีนกมา เอาไม่อะไร ไม่อะไรกัน ลุ้นด้วยความตั้งใจมาก
อ้าวนกเอ้ยนกอยู่ไหน
แอร์นกอยู่ไหนแอร์ต้องมายืนตรงนี้ถึงจะได้นกมายืนตรงเนี้ยทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรคะ
แอชูอันนี้เอาไว้ยุติให้
ทำไข่ต้ม ไข่ต้ม ทำไข่ต้ม ไข่ยางมะตูม ใช่ไหมคะ ทำทำยางมะตูมใช่ไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวมันไม่แม่ขอกลับมาตรงนี้นิดนึงอุ้ยของเยอะเดี๋ยวโดนอีก
Mama คะ
ค่ะ
Do you want the video to win the coffee?
จะทำกาแฟแล้วเหรอป๊าป๊ายังไม่มาเลยเราจะทำก่อนเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าน้อยใจนะ
กลาง
แต่เราก็ทำได้อะได้เราไม่ทำให้แป๊บนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องต้มไข่เลื่อนมาตรงนี้ก่อน
I need to do one Hi.
สวัสดีไม่ต้องปิด แม่ต้องกั้นไว้เดี๋ยวเขาปิด ทำไมเป็นอะไร อะไรคะ ลงไปก่อนลงไปก่อน โอเคโอเคโอเค จะอยู่ใช่ไหมโอเคไม่ปิดนะ
ไม่ได้
เราไม่ได้ทำกาแฟไหม ทำกาแฟนะ กาแฟเช้านี้เราจะใช้เมล็ดของ ของอะไรคะชื่อเอ่อคุณชื่ออะไรคะ
Coming.
คุณคาวิน คาวิน คาวินเหรอ หายใจค่ะ
Ow!
หายใจออก
What's my feet?
อยู่ไหนคะ
ไปไหน
อยู่นี่อยู่ไหนคะอยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆทำยังไงคะ โอเค Hi morning how are you my little baby สบายดีค่ะคึกคักแต่เช้า ตื่นเช้าแบบตื่นเช้า ตื่นหกโมงอ่ะปลุกปลุกแม่ ไปออกกำลังกายปลุกแม่ไปนั่งสมาธิแต่นอนตักแม่ เรายังไม่ได้ใส่กาแฟเลยนะคะคุณแอร่า ต้องใส่กาแฟก่อนค่ะ เฮ้ยมีกาแฟอยู่ กาแฟที่บดไปวันนั้น ฉันเอากระดาษที่น้องทำ
เอาทับค่ะ
อย่าพึ่งสิคะครับยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหล่นนะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่รอ อึ๊บโอเคมา
เอา
รอค่ะรอนะคะ ตอนนี้ทำให้นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องบิดก่อนนะคะ มันมีขั้นตอนนะคะคุณบา
ทับอยู่ไหน
บาริสต้าค่ะใจเย็นนะคะ
ทับอยู่ไหน
เช็ดตรงนี้นิดนึง โอเค หาวแล้วเฮ้ยหาวเหรอคะ
ไม่ห่าง
ง่วงเหรอคะ ง่วงไหม
ไม่ว่าง
ไม่ง่วงค่ะ
ไม่ว่างค่ะ
ไปนอนไหมคะ
ไม่เป็นหรอก
ไม่ไปนอนค่ะ
ไม่ไม่
หนูเอาตั้งไว้ตรงนี้นะคะจะได้ไม่หกโอเคไหม ใส่ในนี้ให้เต็มนะ ตอนนี้เราจะทำ อะไรคะ
คาเฟ่
กาแฟกาแฟอะไรคะอเมริกา
อืมจ้า
อเมริกาโน่ พูดได้ไหม
อืมน่า
อเมริกาโน่ อเมริกาโน่โอเคที่ทุกเห็นที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะขออนุญาตปักตะกร้าไปนะ เธอมี super fan ด้วยเหรอ เออปื้มปื้ม อ่ะให้เด็กทำอเมริกาโน่ต่อ เดี๋ยวตอนระหว่างที่รอไข่อย่างมะตูมนะ คือมันเครื่องตัวนี้มันสะดวกตรงที่ เราแค่ใส่ไข่ใส่น้ำตั้งเวลา กดได้ตามต้องการจะมีไข่ยางมะตูมไข่ต้ม มีไข่ตุ๋นก็ได้ แล้วก็ไข่พวกสมุนไพรเหมือนไข่ทำไข่ทำพะโล้ได้ แล้วก็เป็น ต้มนึ่งต้มนึ่งได้หม้อเล็กๆเบาๆกระทัดรัด เด็กชอบ ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปั๊ม เอาอันนี้ออกสิคะ
Oh, wait for me.
โอ้ยกาแฟน้อยไปอ่ะแต่ไม่เป็นไร
Wait for me, wait for
โอเคค่ะ
me. Me and put it
อ๋อโอเคเขี่ยเขี่ย ไม่ต้องออกแล้วค่ะโอเคแล้วมันไม่ล้นลูกไม่ต้องเอาออกพอแล้ว ได้เลยปั๊มเลย โอเคปั๊มเลยค่ะแบบ
อันนี้อ่ะ
ผิดด้านไม่ใช่
เนี่ย
<laughs> ตลก
นี่อ่ะ
ใช่ค่ะ โอเคเลย
อ่า
อืมเรียบร้อยเบี้ยวเบี้ยวปั๊มตรงๆสิคะ โอเคขอบคุณค่ะบาริสต้า นี่มันก็จะใส่ในนี้ แล้วก็กดได้เลยค่ะบาริสต้า โอเค รอรอรออ๋อเครื่องมันยังอ่ะรอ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 นะรอมันหายกระพริบก่อน รอรอก่อนรอรอรอ
It's for
รอรอรอ
me. ยอย
รอค่ะ
ยอค่ะ
หนูรอ
ยอยอยอ
รอเรือ ยังไม่ได้ ทำเองทุกอย่างตอนนี้เป็นไว้ทำเองทุกอย่างทำเหมือนแบบเหมือนเหมือนโปร เห็นไหมต้องรอให้มันกระพริบอยู่มันเพิ่งวอร์มเครื่องค่ะ ไข่เมื่อไหร่จะเสร็จถึงจะได้กินแล้วเนี่ย รอไข่อย่างเดียวตอนนี้นะรอไข่ทุกคนช่วยลุ้นหน่อยช่วยลุ้นว่าไข่ของเราจะมาตูมไม่ตูม เฮ้ยกดได้แล้วแล้วกดเลย กดเลยกดเลย ไฮไฟสินี่ทำเป็นโปรทำเป็นแบบ มืออาชีพเดี๋ยวระหว่างนี้แม่ขอพาทุกคนมา ตรงนี้ เออ แม่กินนมอุ้ยนมโอ๊ต นมโอ๊ตมันไม่หายแอร่ากินนมโอ๊ตมีเหรอ ซื้อเป็นลังไว้ไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> จะใส่นมโอ๊ตอุ้ยไม่ได้ปัก ปักด้วยนะทุกคน เย้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นมใส่น้ำแข็งอุ้ยลืมทำน้ำแข็งหรือยังนะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน อืมหอมมาก
จริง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 
จะหอมหอมนะคะ
จริงจริง
ไม่ได้ร้อน เป็นไงรสชาติแล้วกลิ่นเป็นยังไง กลิ่นโอเคไหม หอมไหม
หอมมาก
หอมมากค่ะ นี่ค่ะ
ชิม
เธอเครมมากคือแบบ
นมโอ๊ต นมโอ๊ต
เอานมนมโอ๊ตค่ะ นมโอ๊ตไหมคะ เรามีไม่หยิบช้อนให้หมดนี้หน่อยได้ไหมคะ โอเคมาแล้ว ปิดฝานะคะ นี่ค่ะ นมโอ๊ตค่ะ หนูก็จะใส่นมโอ๊ตในนี้อะค่ะ นี่เอาน้ำแข็งมาใส่นะนี่ของมามีนะ กินไม่ได้นะร้อน เมื่อวานลืมเมื่อวานลืมทำน้ำลืมทำน้ำแข็งไว้ เลยน้อย แต่ได้อยู่
เอาน้ำแข็งค่ะ
เอาน้ำแข็งค่ะ
ที่
เราจะใส่น้ำแข็งเองเหรอคะ ใช้ช้อนสิเดี๋ยวเย็น ใช้ช้อนสิคะเชฟ เชฟแอร่าใช่ไหมคะ แม่ปรับกล้องก่อนเอายังไงดีให้เห็นอ่า เธอเชฟเอาน้ำแข็งไหนนี่ เชฟมั่วละ แม่จะใช้แก้วนี้ ขอปักตะกร้าก่อน มีอีกตะกร้าหนึ่งทุกคนของเยอะมาก ที่ใช้บนโต๊ะอาหารนะอันตรายทั้งนั้น กันโดนปลิวแล้วก็เดี๋ยวแม่จะปักโปรตีนของพ่อไว้ให้ด้วยนะคะ เธอตะกร้าแก้วน่ารักแต่แก้วเอ๊ะแก้วหายไปไหน แก้วหายเดี๋ยวนะคะ ปักโปรตีนพ่อไปก่อน ไปซอยเดี๋ยวพ่อเขาจะมากินแลก ปึ้มแล้วก็ แก้วเหลือแบบนี้แบบเดียวแล้วเหรอ แก้วใกล้จะหมดแล้วค่ะแก้วแบบของซาร่าหมดแล้ว จริงด้วยแก้วหมดแล้ว ว้าย เหลือแค่แบบนี้แบบเดียวแบบเหลือแค่แบบสีเขียว ใครชอบสีเขียวก็ ไปดูได้เลยแค่สิบสองอันเองอะ มีแฟลชมี flash sale ด้วยนะ โอเค แต่ละขา วันนี้จะใส่ในตะ กระติกน้ำนะคะเป็นไงเย็นไหม อือหือ